ข่าวสาร6ตุลาคม2565แจ้งข่าวดีผู้สูงอายุรัฐบาลขอเพิ่มสิทธิ์แล้วเฮตได้ทุกคนทั่วประเทศเริ่มตุลาคม2565นี้ฟังรายละเอียดในคลิปสวัสดีคะ่ะกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะคะ เช่นเคยค่ะวันนี้ทางช่องมาอัปเดตข้อมูลข่าวสารมาแจ้งข่าวสารสิทธิประโยชน์ต่างๆการเยียวยาต่างๆจากทางรัฐบาลซึ่งข่าวสารในวันนี้นะคะจะเป็นข่าวดีของพ่อแม่พี่น้องกลุ่มไหนเดี๋ยวเราไปฟังรายละเอียดข่าวสารพร้อมๆกันค่ะแต่ก่อนไปรับฟังข่าวสารดีๆนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเปิดรับการแจ้งเตือนสำหรับคลิปข่าวสารใหม่ๆใ,ในทุกๆวันด้วยนะคะประ,ประเทศไทยปัจจุบันได้ก้าวเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุอย่างเต็มรูปแบบโดยปี2565มีผู้สูงอายุ60ปีจำนวน12.11ล้านรายจากประชากรทั่วประเทศ66 000. ล้านรายหรือคิดเป็น108นั่นเองค่ะ รัฐบาลสำนักงานประกันสุขภาพแห่งชาติได้เข้าดูแลผู้ป่วยสูงอายุผ่านสิทธิ์ตามโครงการหลักประกันสุขภาพแห่งชาติหรือบัตรทองที่ครอบคลุมการรักษาพยาบาลและบริการสาธารณาสุขที่จำเป็นรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่ารัฐบาลมีความห่วงใยสุขภาพของพ่อแม่พี่น้องประชาชนโดยเฉพาะกลุ่มผู้สูงอายุรัฐบาลได้กำชับให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เร่งดำเนินการดูแลคุณภาพชีวิตของผู้สูงอายุให้อยู่ในสังคมปัจจุบันอย่างมีความสุขสุขภาพแข็งแรงสามารถดูแลตัวเองได้และมีคุณภาพชีวิตที่ดีอย่างยั่งยืนไทยได้เข้าสู่สังคมผู้สูงอายุอย่างเต็มรูปแบบโรคที่ผู้สูงอายุเข้ารับการรักษาพยาบาลมากที่สุดคือความดันโลหิตสูงข้อเข่าเสื่อมภาวะสมองเสื่อมหลอดเลือดหัวใจตีบมะเร็งและโรคตา รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีกล่าวอีกว่าในปี2566ได้เพิ่มสิทธิประโยชน์บริการสร้างเสริมสุขภาพสำหรับผู้สูงอายุมีวัคซีนป้องกันโรคคอตีบและบัดทยัก์วัคซีนป้องกันโรคไข้หวัดใหญ่สำหรับผู้สูงอายุอายุ65ปีขึ้นไปบริการคัดกรองความเสี่ยงได้แก่ประเมินภาวะโภชนาการโรคซึมเศร้าเบาหวานความดันโลหิต โรคหัวใจและหลอดเลือด STV และโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์รวมถึงมะเร็งลำไส้ใหญ่ด้วยการตรวจหาเลือดในอุจจาระในการตรวจเพื่อหาเชื้อในช่องปากในกรณีพบโรคเสี่ยงมะเร็งและมะเร็งช่องปากมะเร็งเต้านมและคัดกองวัณโลกใน7กลุ่มเสี่ยงสูงด้วยการเอ็กซเรย์ปอดผู้สูงอายุ65ปีขึ้นไปและธันตกรรมผู้สูงอายุในปี2 5 6 6ถึง2567 สป,ปอสอชได้ร่วมโครงการฟันเทียมรากฟันเทียมเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา72พรรษาในวันที่28กรกฎาคม2567ที่ช่วยให้ผู้สูงอายุได้รับการใส่ฟันเทียมและรากฟันเทียมกรณีที่ฟันเทียมไม่สามารถติดยึดเหงือกได้ในขณะเดียวกันสป,ปอสอชได้มีความร่วมมือกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ในการดําเนินงานกองทุนหลักประกันสุขภาพในระดับท้องถิ่นพื้นที่กองทุนหมู่บ้านสมรรถภาพระดับจังหวัดซึ่งรวมไปถึงกองทุนดูแลสําหรับผู้ที่อยู่ในภาวะพึ่งพิงที่รัฐบาลจัดสรรงบประมาณดูแลเพิ่มเติมที่ช่วยยกคุณภาพชีวิตของผู้สูงอายุทางนี้รัฐบาลห่วงใยสุขภาพผู้สูงอายุและมุ่งหวังให้คุณภาพชีวิตที่ดีในช่วงบั้นปลายชีวิต จึงได้จัดสรรประโยชน์บริการให้ครอบคลุมได้มากที่สุดโดยเฉพาะบริการสร้างเสริมสุขภาพและป้องกันโรคเพื่อชะลอความเจ็บป่วยซึ่งเป็นมาตรการสำหรับรองรับการเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุอย่างเต็มรูปแบบนั่นเองค่ะและนี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดนะคะที่ทางช่องนำมาอัปเดตให้พอ่อแม่พี่น้องได้รับฟังกันค่ะหากชื่นชอบอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้นะคะ จะได้มีภาพข่าวซานใหม่ๆใ,ในทุกๆวันสำหรับคลิปนี้ทางช่องต้องขอตัวไปก่อนแล้วนะคะไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีคะ่ะ